สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับ Teacher เล็กอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่อไป เดี๋ยวเรามาร้องเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนตัวพยัญชนะนะคะ ที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ อ่านตาม teacher เลยนะคะ กอไก่ สัญลักษณ์ของกอไก่ก็คือรูปไก่นั่นเองนะคะ ขอไข่ สัญลักษณ์ของขอไข่ก็คือรูปไข่นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ ขอขวด สัญลักษณ์ของขอขวดก็คือรูปขวดนั่นเอง ต่อไปนะคะ คอควาย สัญลักษณ์ของคอควายก็คือรูปควายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คอคน สัญลักษณ์ของคอคนก็คือรูปคนนั่นเอง เมื่อเด็กๆรู้จักตัวพยัญชนะทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ หยิบใบงานที่เป็นรูปมดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดมา หน้านี้นะคะ แล้วอ่านคำชี้แจง จงระบายสีภาพที่ตรงกับพยัญชนะที่กำหนด ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องมารู้จักตัวพยัญชนะกันก่อน ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆกอไก่นั่นเองแล้วก็ดูรูปเขาบอกว่าให้ระบายสีให้ตรงกับพยัญชนะทั้งหน้านะคะ รูปกอไก่เราก็ต้องระบายรูปอะไรคะ รูปไก่นั่นเอง รูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สองก็คือรูปไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ระบายรูปไก่ ระบายรูปมดได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปมันเป็นตัวพยัญชนะกอไก่นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆนะคะ ต่อไปขอไข่ ขอไข่เราก็มาดูซิว่ารูปขอไข่อยู่ไหนคะอ่าเจอแล้วเด็กๆเจอหรือยังคะ เจอแล้วเด็กๆระบายสีได้เลย อันนี้ค่ะไข่นะคะ ไข่อยู่ในรังนะคะ ไข่ อืม ค่อยๆระบายนะคะเด็กๆระบายสีสวยนะคะแข่งกับ teacher ต่อไปนะคะ ขอขวดเด็กๆดูนะคะขอขวดเรามาดูซิหาซิขวดมีตรงไหนบ้างนะรูปขวดรูปค้อนรูปร่ม นะคะ เราต้องระบายรูปขวดนั่นเองนี่นะคะขวดเพราะว่าข้างหน้าเป็นตัวพยัญชนะขอขวดแล้วก็ต้องระบายขอขวดนะคะ ต่อไปต่อไปนะคะคอควาย เด็กๆดูอันนี้นะคะ เราก็มาหาตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมคะคอควายมีเขาด้วยตัวนี้นั่นแน่เลยเราก็ระบายสีลงไปให้ตรงกับพยัญชนะข้างหน้า นะคะไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆทำได้ไหมคะ teacher เอาใจช่วยนะ ค่อยๆระบายสีนะ อืมเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะ คอคน คอคนเรามาหาซิรูปคนอยู่ตรงไหนเอ่ยรูปคนอยู่ตรงไหนคะอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะใช่นะคะอันนี้คนนะคะเราก็ระบายเลย นะคะ คนผู้ชายนี่เองนะคะระบายไปนะคะ อืม อืมน่ารักมากค่ะเด็กๆอืม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมอะไรนะ อย่าลืมส่งคลิปตอนที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้กับ teacher บ้างนะคะ teacher จะเก็บเอาไว้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะส่งคลิปให้ teacher ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมคะ teacher มั่นใจว่าเด็กๆของ teacher ทำได้ทุกคนแล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้กับ teacher ได้ดูบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาของ teacher แล้วนะคะแล้วก็เด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใส่แมสด้วยสิ่งที่สำคัญก็ขอขอบพระคุณผู้ปกครองนะคะที่เสียสละเวลาดูแลเด็กๆให้กับ teacher วันนี้ teacher ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย